สนุกไหมครับ โอเค ปลายปีแบบนี้นะครับ อาจจะมีคนที่ต้องข้ามปีนี้ไปคนเดียว บางคนอาจจะสูญเสียใครบางคนหรือว่า ไม่ได้ไปต่อกับเขาคนนั้นนะครับ อย่างที่เขาบอกไปตอนแรกครับ อยู่โสดก็เดินห้างคนเดียวสบายนะครับ เราสามารถทำอะไรคนเดียวได้ ถ้ารู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อไหร่นะครับ เพลงนี้หวังว่าจะช่วยเป็นเพื่อนทุกคนได้ เพลงนี้ชื่อเธอไม่ได้อยู่คนเดียว ใครร้องได้ช่วยกันครับ ข้างนอกมันมีเสียงรถมากมาย แต่ฉันได้ยินแค่เสียงร้องไห้ของเธอ เธอบอกไม่อยากให้ฉันมาพบเจอ เธอบอกว่าในตอนนี้เธอดูไม่ดี ว่าฉันมันเธอนะ ฉันทำได้แค่ช่วยเช็ดน้ำตา แต่ก็ไม่รู้จะพูดกับเธอว่าไง ฉันไม่รู้เลย เธอบอกไม่อยากเป็นภาระของใคร เธอบอกไม่อยากให้ใครดูแลเรื่อยไป ไม่อยากลำบากใครอีกแล้ว ลองมองมาที่ฉันทำไม่ไหว เธอไม่บอกฉันได้รู้ไหม ถ้าเธออยากจะร้องไห้ตอนไหน เธอมาร้องกับฉันได้รู้ไหม เธอไม่ต้องเข้มแข็งมากเกินไป แค่นี้ก็เพียงรักแล้วจะรู้ไหม ถึงแม้คืนนี้จะดูเหมือนไม่มีทางจบ เธอบอกว่าพังหมดแล้วไม่ถึงข้างใน เธอบอกไม่อยากจะต้องมาทนทุกข์ใจ เธอแบกมันไม่ไหว แต่ฉันอยากบอกว่าทุกครั้งที่เสียใจ มันเพื่อว่าข้างในนั้นเธอยังมีความรู้สึก เธอยังมีหัวใจ ข้างนอกนั้นมีเสียงรถมากมาย แต่อยากให้เธอฟังเสียงฉันไว้ว่าเธอ เธอไม่ได้อยู่คน เดียว